อันนี้กูแปลกใจจริงๆนะที่ไม่สมควรพูดตอนนี้หรอกแต่กูอดไม่ไหวจริงๆว่ะ ตอนประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนเขารบกันน่ะพิธาเสนอหน้าโพสต์ทวิตเตอร์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ บอกให้ประเทศรัสเซียถอนกองกำลังออกจากประเทศยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไข เสือกนะพอที่กับประเทศไทย เขมรมันยิงโรงพยาบาล2 แห่งอ่ะ โจมตีพลเรือน ซึ่งผิดจริงๆผิดที่อนุสัญญาเจนีวาเขาลงไว้น่ะ มันผิดจริงๆนะ เด็กเสียชีวิต กูไม่เห็นพวกมึงประณามอะไรเลย อะไรอุดปากมึงอยู่ กูเห็นมึงอ้างต่างๆอนุสัญญาอนุสัญญาที่มึงเป็นปากเป็นเสียงให้เด็กต่างด้าวอ่ะตอนที่มึงอยู่ในสภาเพราะมึงพร้อมมากนะ จะให้คนไทยเลี้ยงดูลูกหลานคนต่างด้าว แต่พอลูกหลานคนไทยโดนอ่ะกูไม่เห็นมึงพูดอะไรเลยมึงประณามสิเขมรนั่นน่ะ มึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่าอันนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะที่อยู่ในสภาที่เป็นฝ่ายค้านนั่นมันคนไทยหรือเปล่า นะ ไอ้จิมหาย พูดมั่ง นะ พอจะทำอะไรหน่อยอีเหี้ยบงเปิดเว็บไซต์ชี้เป้าศูนย์อพยพ ควายจริงๆเลยอ่ะมึงอ่ะ